อันดามัน short film นะครับ พาราสองออกบิลสองพันห้าร้อยได้ เดี๋ยวเขียนบิลได้ ออกบิลในหัวบริษัทก็ได้นะ เดี๋ยวทำให้ได้หมดเลย ได้หมด ออกในนามบริษัทให้ได้หมด ได้ด้วย ไม่มีปัญหานะครับ เอาสแตมป์ตาเลย ได้หมด ให้แก้ราคาบอก บอกเอ่อของฝากเพื่อนสมัยเรียนมหาลัย ได้หมด ได้หมด ได้หมดเลย <laughs> แก้บิลให้ได้ด้วยนะฮะ ไม่มีปัญหาครับผม เราต้องร่วมมือกัน แต่เดี๋ยวนายไปแก้หน้าเอาเองนะ <laughs> ระวังระวังเมียที่บ้านดูรายการผมนะ เดี๋ยวมันจะแตก <laughs> หรือห้ามเข้าไปดูในเว็บไซต์ผมเลยนะ แล้วเดี๋ยวมันเรามันจะแตกนะ เออ แต่มันมีมุกนะ บอกมือสองซื้อเพื่อนมาเพื่อนขายต่อมาให้ อ่า ถ้าบอกว่ามือสองเนี่ย เราสามารถบอกเป็นของแท้ได้ด้วย แต่เป็นมือสองไงเพื่อนขายไม่ถูกๆอ่า มันก็มันมีวิธีมันมีรูหมาออกของมันนะ มันมีรูออก มันมีรูออก เชื่อผม อันดับแรกคุณต้องเข้าใจก่อนว่าคนที่บ้านทรงเป็นยังไงเขารับได้แค่ไหนอะไรเงี้ย บางคนรับไม่ได้ก็แก้บิด <laughs> มี อีกเคสนึงเนี่ยเสียดายที่สุดก็คือฝากทิ้งกล่องด้วยอ่ะอันนี้แบบ คือคือเราคนไทยเนาะบางทีเราคือผมเป็นคนสะสมของไง สมัยก่อนเหมือนกันน่ะ เราซื้อของเราก็ซื้อไปเก็บคือเราเป็นคนไทยอย่างที่บอก เราซื้อมาเราก็อยากเก็บถูกป่ะเพราะว่ามีดแต่ละเล่มมันไม่ใช่ถูกๆเหมือนแต่ก่อนผมซื้อวิกตอรี่วิกตอรี่ออกมา ผมไปซื้อที่ดีโอสยามอ่ะผมก็เก็บกล่องไว้ เพราะอย่างที่บอกไงเราเป็นเราเป็นประเทศ เราไม่ใช่ต้นทางอ่ะ เราก็อยากเก็บของเก็บกล่องไว้อะไรเงี้ย เออ เราก็เลยเข้าใจว่าเฮ้ยเฮ้ยซื้อ แต่ถ้าบางคนก็ซื้อบอกฝากทิ้งกล่องด้วย ก็คือเขาไม่อยากให้ที่บ้านรู้ครับ เขาจำเป็นต้องทิ้งบางอย่างครับ เพื่อเพื่อรักษาบางสิ่งให้มีของเล่นนะ ถ้าเขาไม่ทิ้งกล่อง เขาจะไม่ได้เล่นมีดครับ เขาต้องยอมทิ้งครับก็มีนะผมเออน่าเสียดายเหมือนกันนะ แต่ถ้าฝรั่ง แต่ถ้าฝรั่งทิ้งกล่องไม่แปลกเขาซื้อแล้วเขาพกเลยพอถึงหนามบินเขาก็โยนทิ้งอ่ะ จริง ๆ เรื่องจริง นี่เรื่องจริง ๆ นะเขาไม่ได้ถูกบังคับให้โยนทิ้งด้วยเขาโยนทิ้งเลย มันเป็นธรรมชาติแล้วเขาก็ไปซื้อเอาใหม่อ่ะเพราะว่าค่าเงินของเขากับของเรามันไม่เหมือนกัน โอเคไหม อ่าเนี่ยซาแลนมูเก้าศูนย์ศูนย์แปด